สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เห็นแท่งสีแดงเรียงตัว 3 แท่งเลยนะครับ ที่ time frame daily มีความหวังว่าราคาจะย่อตัวกลับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้นะครับ ดูจากทรงของระยะสวิงนะครับ ที่ไปด้านบนสุดได้นะครับ สุดอยู่ที่ 2,900 นะครับ แต่ว่าเราก็เห็นแท่งราคาสีแดงเนี่ย เรียงตัวสวยเชียวอะไรอย่างนี้นะครับ หมายความว่าใน time frame ย่อยนะครับ อาจจะแบบพักตัวในการขึ้นนะ เพราะฉะนั้น support ใกล้สุดนะคะ ที่มุมมองของ time frame daily นะคะ ก็คือกรอบล่างของ LMA 200 นะครับ ก็คือที่บริเวณราคา 1945.64 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เป็น support เดิมนะคะของ time frame daily โอเค เห็นแล้วละว่า channel มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ภาพใหญ่ 6,400 กว่าจุด แล้วตอนนี้ก็ค่อนลงมาข้างล่างนะ ไปต่อไหมเนี่ยมาลุ้นกันนะ วันนี้แรงขายนะคะ ค่อนข้างที่จะฟื้นมาแต่ยังไม่ได้เต็มที่หรอกนะที่ time frame daily แต่ว่าใน time frame ย่อยก็ไม่แน่นั่นเองนะครับ มาดู time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อย 4 ชั่วโมงนะครับ ราคาปรับตัวลงนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังข่าวเมื่อวานนะ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย unemployment claim ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยตัวเลข housing ของสหรัฐอเมริกานะคะ ฉุดราคาทองคำลงมานะ โอเค แล้วทีนี้มันลงมาติดอยู่ที่ 1965 นะสำหรับเมื่อวานนะครับ ตอนนี้เซ็ตตัวเป็นกรอบล่างของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ และกรอบบนของ time frame 4 ชั่วโมงวันนี้เซตตัวอยู่ที่ 1987.34 นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว channel ราคาของ time frame 4 ชั่วโมงเองอยู่ที่ประมาณ 2,100 กว่าจุดเนาะ และแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งปัจจุบันพยายามที่จะ ทดสอบ 1965 และพยายามทะลุผ่านนะครับทุกคน เพราะฉะนั้น support ที่มันกำลังเล็งลงไป test อยู่คือบริเวณนี้ค่ะ บริเวณแรก ก่อนหน้านี้ 65 นะทุกคนมันเป็น support ด้านนี้ เพราะฉะนั้นแท่งนี้แรงขายมาค่อนข้างแรงอะตามดูจนจบแท่งก่อนนะคะว่ามันจะผ่านตรงนี้หรือเปล่า 1959 อันแรก หรือแบบว่าแรงขายมาแบบโหได้เยอะมากเลยนะครับ เต็มที่นะให้ตรงนี้เลยนะครับ 1954 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเราเราจะมองก่อนว่าตอนนี้มันกำลังทดสอบ 1965 ดูจบแท่งนี้ก่อนว่าจะหลุดไหมนั่นเองนะคะ ถ้าหลุดนะเราถึงจะเล็ง support ถัดไปที่ 1959 กับ 1954 โอเค แต่ว่าก็ติดตามดูแรงขายด้วย ถ้าแบบเฮ้ยมาภายใน 1 ชั่วโมงครึ่งนี่ฟาดให้จบเลยดีกว่า เพราะอยู่ใกล้แล้ว 1959 นี่ก็ลุ้นเอาเองนะคะ โอเค เพราะว่ามันเป็นการทดสอบ EMA 50 นะ ถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวมันจะ rebound ตัวกลับขึ้นไปก่อนได้นะคะ เพราะมันเป็น support สำคัญ แล้วราคานะครับเริ่มทำโครงสร้างแบบนี้นะจ๊ะ โอเคทรงโครงสร้างในฝันก็มานะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมง ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็มีความหวังว่าราคาเนี่ยจะกลับตัวลงมาก่อนสักระยะหนึ่งได้ โอเค เดี๋ยวเอาเส้นสีชมพูออกไปก่อน เดี๋ยวตาลาย <coughs> ก็คือแท่งราคาแท่งนี้มันลงมาทดสอบฟิโบนัชชี 23.6 พอดีนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าจบแท่งนี้แล้วทะลุไม่ผ่านก็หมายความว่าราคาจะเด้งกลับไปวิ่งในกรอบ 4 ชั่วโมงก่อน โอเค เห็นภาพ ถ้ากลับขึ้นไปวิ่งในกรอบ 4 ชั่วโมงก่อน resistance แรกอยู่ตรงไหน resistance แรกของเขาคือตรงนี้นะครับ 1968 นะที่เป็นกรอบล่างของ time frame H1 ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วถัดมาคือ 1972 นะคะ เมื่อวานเนี่ย support ล่างจุดวัดใจของเราอยู่ที่บริเวณราคา 196 เท่าไหร่วะ แถวนี้ <coughs> ขอดูย่อยก่อนดีกว่า เมื่อวานอยู่แถวนี้นะ 1976 ว่าหลุดไหมนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าขาวก็กระชากหลุดนะคะ แล้วก็ลงมาทดสอบกรอบล่างของ 4 ชั่วโมง เมื่อวานนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้พยายามทะลุลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ดูตามที่เราแนะนำนะ คือดูแท่งนี้จบก่อนว่าผ่านไหม ถ้าไม่ผ่าน resistance สำคัญเราบอกไปแล้วเนาะ อันแรกคือ 1968 1972 ถ้าขึ้น rebound ขึ้นมาปีเหนือ 1972 ได้นะ ถึงจะมีโอกาสขึ้นไปถึง มีโอกาสขึ้นไป test กรอบบนของ 4 ชั่วโมงได้ไหม แต่ว่าถ้าแบบไม่ผ่านโซนนี้แล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นโครงสร้างขาลงนะครับ หมายความว่าถ้าขึ้นมาวิ่งในกรอบ 4 ชั่วโมงนะครับ ราคาก็ไม่ควรจะยืนเหนือ 1980 นะครับ ถึงจะ สามารถ turn เป็นขาลงได้อีกรอบหนึ่ง หมายความว่า นั่นแหละทำโครงสร้างอยากจะเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าทดสอบ support สำคัญระวัง rebound กลับก่อน แล้วถ้าไม่ผ่านโซนนี้นะครับ 1980 นะครับ ค่อยรอ sell ใต้ 1980 อีกทีดีกว่าไหมนะลงมาข้างล่างเนี่ย อะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้คือความหมายของ โครงสร้างในฝัน แต่สำหรับวันนี้นะครับ ทรงของมันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เองนะคะ ก็ถ้ามันไม่ผ่าน support สำคัญตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะกลับมาวิ่งข้างในกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือระหว่าง 1965 กับ 1987 นั่นเองนะ แต่ว่าถ้าหลุดนะครับ ก็เช็คนะครับ support สำคัญถัดลงมาเนาะ ก่อนหน้านี้บอกไปแล้ว 59 1954 แล้วถัดลงมาคือ 1945 นะคะ แล้วก็ 1934 นะครับ โอเค ทีนี้เช็คครบหมดแล้ว แล้วข้างบนอ่ะ ข้างบนนะคะ สุดระยะสวิงเราบอกไปแล้ว 2,009 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นทรงว่า ราคานะครับมีการแบบ ย่อตัวลงมา แล้วทดสอบกรอบสำคัญดูก่อนว่าผ่านไหมนั่นเองนะครับ แล้วก็ข่าวในตารางวันนี้ก็ดูไม่มีอะไรมากนะคะ ราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะวิ่งตามลักษณะทางเทคนิคได้ โอเค วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย